สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับสำหรับแนวทาง ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับมาดูลาวทีวีเนาะลาวทีวีออก สี่สามห้าเก้าศูนย์ นะครับ สี่สามห้าเก้าศูนย์ ซึ่งเลขตัวที่ผมเน้นให้เนาะก็ไปวิ่งอย่างเดียวนะครับ ก็จับให้นะชุดบินมี สี่เก้า นะครับแต่ว่า สี่ กับ เก้า มันไม่มาด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเขาแค่เลขสี่ นะครับเลขสี่กับเลขเก้าจะแยกกันมาเนาะ เพราะเขาวิ่งอย่างเดียวนะครับไม่เข้ารูดนะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก แปดศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด นะครับอันนี้ก็ถือว่า ชุดวินผมหลุดนะครับมีเลขศูนย์ตัวเดียว จับไปได้ศูนย์สี่เลขเด่นหลุดนะครับตัวประกบเข้านะครับเนี่ยศูนย์สี่ ครับก็ถือว่าหลุดนะครับ ต่อที่ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ก็ เข้านะครับใครนำ เลขเด่นไปเบิ้ลเนาะเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ถึงว่าผมไม่ได้เขียนให้แต่ว่าผมก็พูดในคลิปนะครับเพราะว่าใครเล่นเลขเบิ้ลนะครับไม่เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับ ก็มีนะครับก็เลขเจ็ดตัวเดียวเนาะ มีแค่เจ็ดหนึ่ง นะครับเจ็ดหนึ่ง ก็ถือว่า ตัวเจาะเจาะไม่เข้านะครับเขาวิ่งรูดอย่างเดียวลาวสตาร์เลขเจ็ดนะครับเขาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่สามสิบนะครับวันนี้ผมขอไปไวหน่อยเนาะนะครับ วันที่สามสิบนะครับลาวทีวีนะครับชุดวิน วันนี้ผมให้ที่ เจ็ดแปดสองสามหก ชุดวินนะครับส่วนเลขเด่น เลขเจ็ดกับเลขแปด วันนี้ผมเน้นในที่เลขเจ็ดครับก็เจาะให้สี่ชุดนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก สามตัวผมจับให้ที่ สาม เจ็ดหก กับสำหรับลาวทีวี ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ หรือว่าจะเล่นทั้งสองตัวนะครับเลขเด่นก็ได้หกชุดนะครับรวมเลขเด่นมาด้วยกัน จะเป็นเจ็ดนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ตัวเดียวเนาะเจ็ดหกครับ เจ็ดหก เล่นเจ็ดหกก็ระวังเจ็ดเก้าด้วยนะครับ ครับต่อที่ ลาว HD นะครับ ชุดบินวันนี้ผมให้ที่ ห้าศูนย์ สองสามแปด กับสุดเล็กเด่น ได้ห้า กับศูนย์ ซึ่งแนวทางผมจะได้ห้ากับศูนย์บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับระวังเลขหกด้วยนะครับ เนี่ยระวังเลขหกนะครับบวกเพิ่มหนึ่งแต้ม แต่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับก็คือเลขห้า กับเน้นให้คือเลขห้านะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับสี่ชุด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด สามตัวผมจับให้ที่ สามห้าแปด เพราะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือห้าแปดนะครับ หรือใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้ครับสามตัว สามเจ็ดเจ็ดหกหรือว่าสามห้า แปดเนี่ยตัดเล่นได้นะครับ ก็ต่อที่ลาวสตาร์นะครับ จุดบิน ห้าเก้า ศูนย์หกเจ็ด เลขเด่น ผมให้ที่ห้า กับเก้า ครับเน้นไปที่เลขเก้านะครับ ต่อไปครับเน้นไปที่เลข เน้นไปที่เลขเก้านะครับ จับไปที่เก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่ สามตัวขอไปครับ จับไปที่เจ็ด เก้าศูนย์ เน้นเก้าก็ระวังเลขหกด้วยนะครับ จากนั้นตัวที่ผมจับให้ก็คือสองชุดเนาะระวังเก้าเจ็ดกับเก้าหกนะครับ แต่ผมเน้นหลักๆก็คือเก้าศูนย์ ตัวรองก็คือเก้าเจ็ด ตัวก็จะเล่นเก้าหกมาด้วยกันก็ได้นะเก้าหกก็มีผมก็จับให้นะครับ กับการที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่สามสิบเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านจิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ